สวัสดีค่ะ พบกับต่ายฟิล์มกรองแสง Solarmis Thailand ค่ะ วันนี้ต่ายพาเพื่อนๆมาพบกับ dealer Solarmis โซนหนองแขมค่ะร้านนี้เลย SR Auto ค่ะ ลูกค้าที่สนใจติดฟิล์มกรองแสงคุณภาพแบรนด์ Solarmis นะคะ โซนหนองแขมสามารถเข้ามาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ ที่ร้านก็จะมี Product นะคะ จะมีกล้องติดรถยนต์ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ร้านจะมีฟิล์มกรองแสงกันร้อนสูงนะคะ ก็คือแบรนด์ Solarmis ของเราเลยค่ะ ที่ร้านลงครบทั้ง 3 แพ็กเกจเลยค่ะ แพ็กเกจตัวท็อปของเราก็คือ Premium Black Ceramic กันร้อนได้สูงถึง 97%ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแพ็กเกจ Standard ของเราค่ะ แพ็กเกจ True Black ค่ะ กันร้อนได้สูงถึง 91%ค่ะ และสุดท้ายค่ะจะเป็นแพ็กเกจที่ออกแบบเพื่อติดหลังคาโดยเฉพาะค่ะ ความเข้ม 80% นะคะ กันร้อนได้สูงถึง 90%ค่ะ ยังไงลูกค้าที่สนใจเข้ามาติดฟิล์มกรองแสงนะคะ ที่ร้าน SR โซนหนองแขมก็เข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลได้ค่ะ กับคุณอีฟเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงต่ายขอฝากติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าต่ายจะไปแนะนำ dealer Solarmis โซนไหนสำหรับวันนี้ต่ายขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ